สวัสดีครับ พบกับบ้านน็อคดาวน์ by ช่างจิวนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ส่วนด้านหลังผมนี้จะเป็นร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารไม้สักนะครับ จะมีลูกค้าสั่งสร้างนะครับ เป็นเป็นตรงนี้จะเป็นร้านอาหารเลย มีตัวร้านอาหาร มีครัวทางด้านนู้น แล้วก็มีห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นมาชมทีละอย่างนะครับ ตามเลยครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับ บริเวณนี้จะเป็นพื้นที่ด้านหน้าของระเบียงนะครับ ตัวด้านหน้าของระเบียงก่อนเข้าในตัวร้านนะครับ ข้างในข้างในลูกค้าจะติดแอร์นะครับ เป็นร้านห้องแอร์ ก็จะวางโต๊ะนะครับ วางโต๊ะของร้านอาหารหนึ่งโต๊ะสองโต๊ะสามโต๊ะนะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะวาง detail นะครับ งานเป็นงานสร้างด้วยไม้สักนะครับ โครงสร้างไม้สัก ฝาผนังไม้สัก ฝ้าไม้สัก พื้นเราใช้เป็นพื้นไม้เนื้อแข็ง ไม้เต็ง ไม้ประดู่ ไม้แดงนะครับ ออกมาด้านนี้นะครับ พามาชมด้านนอก ตรงนี้ทำประตูสำหรับออกมาเข้าห้องน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนของระเบียงด้านนอกนะครับ ขนาดสามคูณหกเมตรนะครับ เฉพาะตัวระเบียงด้านนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นครัวน็อกดาวน์นะครับ เราก็ออกแบบเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เราอยากได้ครัวแบบทรงออกแนวไทยๆหน่อยนะครับ ประตูประตูเราเลือกใช้เป็นบานเฟี้ยมแบบนี้นะครับ เป็นบานเฟี้ยมพับพับได้นะครับนี่พับเก็บทรงนี้เลย นี่นะครับ ด้านในครัวเดี๋ยวลูกค้าก็จะวางเตาแก๊สวางตู้เย็นอะไรก็เราก็เดินไฟให้ทั้งหมดเลยนะครับ เดินไฟสำหรับฮูดดูดควันเดินไฟสำหรับปลั๊กหม้อหุงข้าวอะไรพวกนี้นะครับ เราก็เลือกใช้โหลดให้นะครับ แล้วก็ติดตั้งตู้คอน sumer ให้ ตรงนี้เน้นนะครับเป็นครัวน็อกดาวน์ยกมาวางเลยนะครับ ลูกค้าทำพื้นไว้รอ ส่วนด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำสำเร็จรูป ห้องน้ำสำเร็จรูปเราก็ทำมาวางให้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีสุขภัณฑ์ติดตั้งมาให้แบบนี้เลยปูกระเบื้องนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งของผู้หญิงนะครับ เอ้ยโทษทีครับ ฝั่งนี้เป็นของผู้ชาย ฝั่งนู้นเป็นของผู้หญิงนะครับ มีอ่างล้างมือ แยกห้องน้ำชายหญิงชัดเจนนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นโถปัสสาวะผู้ชายนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวลูกค้าจะจัดสวนเพิ่มนะครับ ตรงนี้ระบบท่อเราต่อให้นะครับ ลูกค้าจัดสวนเพิ่มด้านนี้ นี่ ตรงนี้จะเป็นโถปัสสาวะผู้ชายนะครับ ส่วนโซนด้านหน้าตรงนี้นะครับ ลูกค้าจะวางโต๊ะไม้หินอ่อนลายไม้แล้วก็จัดสวนไปนะครับ แล้วก็จะสั่งร้านกาแฟจากทางร้านบ้านน็อคดาวน์ by ช่างจิวมาวางอีก ชุดหนึ่งนะครับของร้านกาแฟนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากมาชิมอาหารนะครับอาหารใต้หรืออาหารทะเลสดๆจากทะเลมาได้ที่อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ชื่อว่าครัวทุ่งหมอนะครับ มาชิมกันได้เลยสำหรับท่านใดที่สนใจ บ้านน็อคดาวน์ไม้สัก หรือว่าจะเป็นโครงเหล็กเชื้อราสอบถามกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง ห้า หก หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ นะครับ หรือไปชมงานได้ที่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะพากันไปส่งบ้านลูกค้าที่ไหน เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ